สวัสดีค่ะ นักกายภาพบำบัดเกตนะคะ จาก Recovery Me Clinic ค่ะ อีกอาการหนึ่งนะคะที่พบได้บ่อยเลยก็คืออาการข้อไหล่ติดนะคะ หรือ Frozen Shoulder เป็นอาการที่เกิดจากหัวไหล่นะคะ มีการติดแข็ง จนทำให้ไม่สามารถนะคะหมุนได้ตามปกติ ซึ่งอาการนะคะมันจะค่อยๆมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นนะคะ จะส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยกของ การจับวัตถุ หรือแม้กระทั่งกิจกรรมที่ต้องใช้หัวไหล่เป็นหลักนะคะ ซึ่งหัวไหล่ติดนะคะ มีสาเหตุมาจากการอักเสบแล้วก็การหดรั้งของเอ็นเยื่อหุ้มข้อต่อหัวไหล่นะคะ พบได้บ่อยในผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี พบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วจะพบในผู้ที่เคยประสบอุบัติเหตุหรือมีการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาหรือการทำงานนะคะ บริเวณข้อต่อหัวไหล่ ผู้ที่มีการเคลื่อนไหวค่อนข้างน้อย เช่นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ หรือผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคเบาหวานนะคะ ก็จะเป็นสาเหตุทำให้มีอาการข้อไหล่ติดมากกว่าปกติ ข้อไหล่ติดนะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม ระยะหลักๆเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง ระยะการอักเสบ ระยะนี้นะคะจะมีอาการปวดค่อนข้างรุนแรง ไม่สามารถชี้ระบุได้ว่าตำแหน่งที่ปวดอะค่ะเป็นบริเวณไหน แล้วก็จะมีอาการปวดรบกวนค่อนข้างมาก โดยเฉพาะช่วงกลางคืนนะคะ จนทำให้มีการรบกวนการนอน และระยะที่สองนะคะ จะเป็นระยะของการติดรั้ง ระยะนี้อาการปวดจะค่อยๆลดลง แต่จะมีการจำกัดการเคลื่อนไหวของตัวบริเวณข้อต่อหัวไหล่เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะองศาสุดท้ายของการเคลื่อนไหวนะคะ ส่วนระยะที่สามจะเป็นระยะการฟื้นฟู ระยะนี้ค่ะ อาการปวดจะค่อยๆลดลง และการจำกัดการเคลื่อนไหวก็จะลดลง มีการเคลื่อนไหวของตัวข้อต่อเพิ่มมากขึ้น และจะสามารถหายได้เองค่ะ แต่โดยส่วนใหญ่นะคะ จะไม่ค่อยหายอย่างสมบูรณ์ค่ะ ถ้าไม่ได้รับการรักษาหรือการปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสม
การรักษานะคะ จะมีตั้งแต่การทานยาแก้ปวด แก้อักเสบ การผ่าตัด หรืออีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ก็คือการทำกายภาพบำบัดค่ะ การทำกายภาพบำบัดนะคะ จะมีเครื่องมือที่ช่วยในการลดการอักเสบ ลดอาการปวด นอกจากนี้นะคะ ยังมีการทำหัตถการก็คือการขยับข้อต่อ เพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นของตัวข้อต่อ เพิ่มองศาการเคลื่อนไหว และออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของตัวกล้ามเนื้อบริเวณรอบข้อต่อ ท่านใดนะคะที่มีอาการเหมือนที่เกดเล่ามานะคะ สามารถเข้ามาปรึกษากับทาง Recovery Me Clinic ได้เลยนะคะ แอบกระซิบนิดนึงนะคะ ทางคลินิกสามารถออกใบรับรองแพทย์เพื่อเบิกประกันได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ทุกอาการปวดเริ่มที่คุณ แต่จบที่เราค่ะ